ครบจบที่เดียว อาหารสด อาหารทะเลเยอะมากๆเลยค่ะ กุ้งหอยปูปลาตัวใหญ่มากเลย ปลาหมึกสดๆกันเลยนะคะ เราสามารถเดินเลือกได้เลยนะคะ มีหลากหลายร้านให้เลือกเลย แบ่งโซนชัดเจนเลยค่ะ โซนอาหารสด โซนขนม โซนของหวาน โซนผัก โซนผลไม้นะคะ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มาก สดๆเลยค่ะ ปลาทะเลเยอะมาก มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ เดินเลือกหาเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ ปูทะเล ปูไข่ ปูม้า คือมาเดินที่ตลาดเกียนะคะ สามารถหาของได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าอาหารทะเลเนี่ยสดๆ แล้วก็มีผัก มีผลไม้พร้อมเลยนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ หลากหลายความอร่อยเลยนะคะ เราสามารถเดินเลือกหาซื้อได้ตามต้องการเลยค่ะ ใหม่ๆสดๆทุกร้านเลยค่ะ วันที่เรามานะคะ เป็นวันพฤหัสนะคะ ของค่อนข้างน้อย แต่ว่าก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ พวกอาหารสด แล้วก็อาหารอื่นๆค่ะ ผลไม้ก็เยอะนะคะ ถ้าหากมาวันเสาร์อาทิตย์ ร้านก็จะมีเต็มทั้งตลาดเลยค่ะ คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ทุเรียนหวานมันที่นี่ก็มีนะคะ น่าทานกันเลยล่ะค่ะ ทุเรียนร้านนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ